ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะผมเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1111 ซึ่งตอนนี้นะผมก็มีชื่อตอนว่าโล่พระอาทิตย์ โดยเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูคลิปของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้น มาแล้วโมเดลวันพีซสวยๆได้เวลาเปิดศึกสะสมโมเดลวันพีซมีให้สะสมเพียบ ลูฟี่เกียร์ 5 โมเดลนิกะ นามิ โรบิน โซโลซันจิ ช็อปเปอร์ อุซป บรู๊ค แฟรงกี้ จินเบ มีครบทั้งกลุ่ม ไปเลือกได้เลย มีลิงก์ใต้คลิป
อีกหน่อยเดซู
ต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่เซนต์มาคัสที่อยู่ในร่างวิหกหน้ามนุษย์ได้บินชนเข้าใส่ barrier ที่ล้อมรอบลาโบเฟสเอาไว้ ซึ่งมาคัสเขานั้นก็สามารถบุกเข้าไปใน barrier ได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันในฝั่งของจินเบเขานั้นก็ได้มองเห็นเซนต์มาคัสแล้ว นั่นมันตัวอะไรนะฮาคิรุนแรงอะไรขนาดนั้น เมื่อเห็นท่าไม่ดี จินเบนั้นก็เลยรีบบินไปหาโซโล โซโล รู้ผลแล้วสินะไปกันเถอะ ซึ่งเมื่อเห็นจินเบโซโลนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปจินเบ เดี๋ยวก่อน มันยังไม่ยอมล้ม ซึ่งในตอนนี้นะครับลับลุจิถึงแม้ว่าจะถูกโซโลนั้นฟันจนได้รับบาดเจ็บหนัก แต่เขานั้นก็ไม่ยอมล้มลงไป ในขณะเดียวกันซันจินั้นก็ได้ติดต่อเข้ามา จินเบพาเจ้านั่นมาหรือยัง เมื่อได้ยินที่ซันจิถาม จินเบนั้นก็เลยตอบกลับไป จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ไปเถอะโซโล นายชนะแล้วนะ ซึ่งจินเบนะครับก็ได้ไปล็อกคอโซโลเอาไว้ เพื่อที่จะพาโซโลนั้นกลับไปรวมกันกับพรรคพวก แต่โซโลนั้นก็ดูเหมือนว่าจะขัดขืนอยู่หน่อยๆอุ้ยส่วนด้านจินเบเมื่อเห็นว่าลุจินั้นยังสามารถที่จะขยับตัวได้ จินเบนั้นก็เลยใช้ท่าคาราเต้มนุษย์เงือกโทษทีนะล็อบลุจิท่าสับผ้ากระเบื้อง 5,000 แผ่น ซึ่งโดยการโจมตีที่รุนแรงของจินเบ มันได้ทำให้ลุจินั้นลอยปลิวกระเด็นไปไกลมากๆ ซึ่งลุจินี่ก็พยายามที่จะใช้แขนนั้นป้องกันเอาไว้ แล้วลุจินั้นก็พยายามที่จะลุกยืนขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้นะครับลุจินั้นได้กลับคืนสภาพเป็นร่างมนุษย์ปกติแล้ว แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองลุจินั้นก็ได้เผชิญหน้ากับเซนต์มาคัสไซเฟอร์โพลอิจิสซีโร่ล็อบลุจิยอกอยู่ที่ไหน ในขณะเดียวกันในฝั่งของจินเบเขานั้นก็ได้ให้โซโลนั้นขี่หลังแล้วรีบบินถอยออกมา เพื่อที่จะไปรวมกับพวกซันจิรีบกันเถอะ ส่วนทางด้านโซโล เมื่อเห็นวิหกหน้ามนุษย์ เขานั้นก็เกิดสงสัย เฮ้ย นั่นมันอะไรนะ แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่ลุจิอีกครั้ง ซึ่งเขานั้นได้พูดกับมาคัสยอกอยู่ในห้องสั่งการที่อาคาร A ชั้น 4 ตอนนี้ร่างกายยังถูกพันธนาการอยู่สองคนที่เพิ่งจะหนีไปจากที่นี่ คือโลโลนาอาโซโล กับชายชาตรีแห่งท้องทะเลจินเบ นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มหมวกฟาง 5 ลาย กับเบก้าพัง 2 ลายกำลังเตรียมตัวหลบหนีอยู่ที่ประตูหลังของลาโบเฟส และมีเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของไซเฟอร์โพ 58 ราย กับเซราฟิม 4 ราย อยู่ที่ชั้นใต้ดินของแลบการเผยแพร่ข้อความของเวก้าพังจะเริ่มขึ้นในอีก 6 นาทีครับ ซึ่งเมื่อได้ยินที่รายงานมาคัสนั้นก็เลยตอบกลับไป ยอดเยี่ยมมาก ฉันไม่มีอะไรจะถามแล้ว แล้วมาคัสก็ได้บินหันหลังให้กับลุจิ ซึ่งลุจินี่ก็พยายามที่จะร้องตะโกนตามหลังไป อีกเรื่องครับที่ห้องสั่งการน่าจะมีคู่หูของผมที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ ได้โปรดละเว้นชีวิตเขา ซึ่งคนที่ลุจิหมายถึงนั่นก็คือขาคุนั่นเอง แต่มาคัสนั้นก็ได้ตอบกลับมาเรื่องนั้นคงยาก ถึงจะไม่ได้ตั้งใจ คนเราก็เผลอเหยียบแมลงตายได้เป็นธรรมดา แล้วจากนั้นภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่ลูฟี่ ซึ่งในตอนนี้ลูฟี่นั้นดีใจมากที่ได้เจอกับดอลลี่กับโบรกี้อีกครั้ง ไม่ได้เจอกันตั้ง2 ปีเลยนะ พวกลุงคนยักษ์ ซึ่งดอลลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นหมวกฟาง หน้าตาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเชียวนะ ส่วนทางด้านโบรกี้นั้นก็ได้หัวเราะออกมากาบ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 าทำไมเจ้าถึงรู้ได้ล่ะว่าเทพที่ชาวเอลบัฟเล่าสืบต่อกันมา มีหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งเมื่อได้ยินถามอย่างนั้นลูฟี่นี่ก็ทำหน้างงๆเฮ้อส่วนโบรกี้นั้นก็ได้พูดต่อ เสื้อผ้าที่ใส่ก็เหมือนเป๊ะทำเอาพวกเราดีใจแทบแย่แน่กาบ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 าแล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้น <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องก็จริง แต่เอาไว้คุยที่หลังเหอะ แล้วจากนั้นวัวคิลี่นั้นก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้น เผ่าคนยักษ์เซตเทิลนั้นก็ได้เดินเข้ามาเช่นกัน เป็นการจับคู่ที่เลวร้ายสิ้นดีเลยนะซึ่งในตอนนี้นะครับวัวคิลี่กับเซตเทิลพวกเขาได้มาเผชิญหน้ากับลูฟี่และดรอลี่กับโบรกี้ซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นดรอลี่นั้นก็เลยพูดขึ้น สัตว์ตัวเบ้อเริ่มเลยแฮะยังกับพวกสัตว์ร้ายในป่าเอลบัฟแน่แล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมา ลุงพวกเราต้องรีบหนีแล้วนะ จะมัวอยู่สู้ไม่ได้หรอกแล้วดรอลี่นั้นก็ได้พูดต่อเรื่องนั้นพวกเรารู้ดี เมื่อกี้เราเจอซันจิมาแล้ว ส่วนโบรกี้นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เขาบอกว่าถ้าเจอลูฟี่แล้วให้รีบวิ่งไปที่ด้านหลังเกาะเลยนะ ซึ่งโบรกี้นี่ก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่ได้คุยกับซันจิ ซึ่งในตอนนั้นซันจินั้นได้พาเวกาพังวิ่งหนีไป ฝากด้วยนะดอลลี่โบรกี้โอ้ไว้เจอกันนะ แล้วจากนั้นพวกโบรกี้เขานั้นก็ได้หันมาพูดกับลูฟี่ พวกเราเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ เลยมาช่วยพาเจ้าหนีไงล่ะ แล้วจากนั้นนะครับภาพก็จะได้แสดงจุดต่างๆ ว่าพวกลูฟี่นั้นอยู่ที่ไหนกันบ้าง ซึ่งในตอนนี้นามิกับอุซปยังอยู่ที่ลาโบเฟส ส่วนพวกลูฟี่นั้นอยู่ที่ด้านหน้าของเกาะเอ็กเฮดซึ่งพวกเขามีเป้าหมายที่จะวิ่งไปที่ด้านหลังของเกาะเพื่อที่จะไปขึ้นเรือของเอลบาฟ ซึ่งในตอนนี้ซันจิกับเวกาพังก็วิ่งมาได้ครึ่งทางแล้ว ส่วนกลุ่มของบอนนี่กับแฟรงกี้พวกเขานั้นอยู่ที่บริเวณท่าเรือ แล้วจากนั้นภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่ดอลลี่ ซึ่งเขานั้นได้พูดขึ้น เพราะข่าวบอกว่าเจ้าโดนกองทัพเรือล้อมอยู่นะนะ แล้วจากนั้นดอลลี่เขานั้นก็ได้เป่าแตรเพื่อที่จะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนให้ทุกคนนั้นถอย ซึ่งเมื่อพวกคนยักษ์ได้ยินเสียงแตรของดอลลี่ พวกเขานั้นก็รู้ได้ทันทีเฮ้อดูเหมือนหัวหน้าทั้งสองจะเจอตัวหมวกฟางแล้วนะกลับเรือกันเลย เริ่มการหนีได้ ที่เหลือก็แค่พาพวกนั้นหนีให้ได้ก็พอ เรือรบของกองทัพเนี่ยโจมตีไปก็ไม่มีสมบัติให้แย่งสักนิดพูดอีกก็ถูกอีกกากฮ่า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 ซึ่งเมื่อพวกทหารเรือได้ยินที่พวกคนยักษ์พูดอย่างนั้นพวกเขานี่ก็หน้าตาซีดๆหน่อยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่วอลคิลี่ที่อยู่ในร่างอสูรหมูป่าส่งสัญญาณให้หนีลึกแบบนี้ไม่ดีแน่งั้นฉันเองก็ขอส่งเสียงประกาศเตือนบ้างดีกว่าซึ่งเมื่อโบรกี้ได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีสงสัยเฮ้อแล้ววอลคิลี่นั้นก็ได้พูดต่อเตือนไม่ให้พวกเจ้าหนีไปได้ไงล่ะแล้วทันทีนั้นเองวอลคิลี่นั้นก็ได้คำรามเสียงดังลั่นออกมาจนทำให้พวกลูฟี่นั้นพากันตกใจซึ่งในการคำรามของวอลคิลี่มันได้มีฮาคิราชันนั้นแผ่พุ่งออกมาด้วยด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ลูฟี่นั้นตกใจเป็นอย่างมากจนทำให้ลูกตาและแผลนั้นหลุดออกจากตัวได้ทันทีว้าวซึ่งโดยการคำรามของวอลคิลี่มันได้ทำให้เกาะทั้งเกาะนั้นสั่นไหวเมื่อพวกทหารเรือเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจเกาะสั่นไหวอีกแล้วแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองพวกทหารเรือนั้นก็ได้ถูกฮาคิราชันของวอลคิลี่นั้นจนหมดสติไปเฮ้ยซึ่งเมื่อดอลลี่กับโบรกี้เห็นท่าทีของลูฟี่พวกเขานี่ก็เลยหันไปถามลูฟี่เป็นอะไรนะหมวกฟางยังอยู่ครบทุกชิ้นหรือเปล่าร่างของเจ้านี่น่าสนุกดีแฮะแกกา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 ซึ่งในตอนนี้นะครับร่างของลูฟี่นั้นก็ได้กลับคืนสู่สภาพปกติแล้วซึ่งเขานี่ก็ได้ถอนหายใจออกมา เกือบไปแล้วไหมล่ะเสียงคำรามประดุจฮาคิราชันลึกส่วนโบรกี้นั้นก็ได้พูดขึ้นเจ้านั่นมันใครกันแน่ลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตของรัฐบาลโลกนะแล้วทันใดนั้นเองวอลคิลี่นั้นก็ได้กระโดดขึ้นไปแล้วใช้เขาทั้งสองข้างฟันลงมาที่พวกลูฟี่ซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจว้าวส่วนดอลลี่ก็ได้หันไปพูดกับโบรกี้โบรกี้โอ้เมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ใช้ท่าประสานสวาลินโล่พระอาทิตย์ป้องกันการโจมตีของวอลคิลี่ซึ่งพวกเขาก็สามารถหยุดการโจมตีของวอลคิลี่ได้ซึ่งวอลคิลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นพวกเจ้าผู้มีชะตาเกี่ยวพันกันมานานแสนนานรู้บ้างหรือเปล่าว่าคนที่พวกเจ้าปกป้องอยู่มันเป็นใครเมื่อได้ยินที่ถามดอลลี่กับโบรกี้นั้นก็เลยพูดสวนกลับไปต้องรู้อยู่แล้วสิกาบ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 าก็เพื่อนไงล่ะเกกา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 เมื่อพูดจบดอลลี่กับโบรกี้ก็ได้ซัดเวอร์คิวลี่นั้นจนลอยปิ้วกันได้ออกไปด้วยท่า skill ยาแยกออกจนทำให้เวอร์คิวลี่นั้นล้มหงายหลังลงไปในขณะเดียวกันนั่นเองแซตเทิลนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาระหว่างที่ยังรู้อยู่แค่นั้นก็ต้องขยี้ซะให้สิ้นซากอย่าให้เหลืออยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกนี้ได้แล้วทันใดนั้นเองแซตเทิลก็ได้พ่นกระสุนพิษออกมาซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็เลยพูดขึ้นกระสุนพิษแง่แซะอย่าไปแตะมันนะแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้ยืดแขนไปดึงเอาต้นมะพร้าวออกมาฮึบแล้วก็ได้ใช้ฟันแทะต้นมะพร้าวจนกลายเป็นไม้เบสบอลแล้วก็ได้ทาสีและใส่เบอร์ให้มันเป็นเบอร์56ด้วยท่าทีที่กำลังหัวเราะสนุกสนาน <laughs> แล้วลูฟี่นั้นก็ได้ตั้งท่าเตรียมที่จะหวดกระสุนพิษของแซตเทิลแล้วทันนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้ฟาดลงไปที่กระสุนพิษของแซตเทิลจนลอยปลิวกระเด็นสวนกลับไป <laughs> เอาพิษคืนไปเลยเมื่อโวคิลี่กับเซตเทิลเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าทีตกใจแล้วทันใดนั้นเองมันก็ได้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นตูมซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นเขานี่ก็ตกใจตาสวดตาดูดออกมาเฮ้อระเบิดซะงั้นแล้วในขณะเดียวกันพวกลูกน้องคนยักษ์นั้นก็ได้พูดขึ้นหัวหน้าทั้งสองเดี๋ยวทางผ่านป่าจะโดนไฟขวางหมดนะแล้วดอลลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นดีละไปกันเถอะโบรกี้นั้นก็ได้หัวเราะออกมาเล่นซะไม่เหลือซากเลยนะกาบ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 าส่วนท่านั้นลูฟี่ก็มีหน้าตาที่จริงจังรีบไปเถอะแค่นี้ไม่ได้ผลหรอกเพราะเจ้าพวกนั้นมันเป็นอมตะซึ่งเมื่อดอลลี่กับโบรกี้ได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าที่ตกใจเฮ้อซึ่งนั่นมันก็เป็นเหมือนกับที่ลูฟี่พูดเพราะว่าพวกห้าผู้เฒ่าก็สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เช่นเคยแล้วจากนั้นพวกลูฟี่ก็รีบวิ่งหนีไปส่วนทางด้านดอลลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นวิ่งแล้วที่ว่าอมตะนี่หมายความว่าไงหรือลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปจะไปรู้เหรอรู้แค่ทำอะไรมันก็ฟื้นมาได้หมดเลยอะส่วนทางด้านโบรกี้นั้นก็ได้พูดขึ้นไม่เคยได้ยินเลยนะว่ามีพลังพิเศษหรือเผ่าพันธุ์ที่ทำอะไรแบบนั้นได้ด้วยถ้าหนีได้ก็เท่ากับเราชนะแล้วนะกาบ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 าแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปในฝั่งของพวกนามิซึ่งนามิได้ติดต่อไปหาพวกโซโลแล้วเข้าเถอะจินเบโซโลซึ่งพวกจินเบนั้นก็ได้ตอบกลับมาได้เลยจะไปเดี๋ยวนี้แหละจินเบนี่ก็ได้รีบวิ่งลงไปเพื่อที่จะไปสมทบกับพรรคพวกวิ่งเอาน่าจะเร็วกว่านะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในฝั่งของบอนนี่ก่อนที่จะขึ้นเรือพวกบอนนี่นั้นถูกพวกพลเรือโทนั้นมาขวางหน้าเอาไว้ดูสิที่หน้าเรือนั้นซึ่งพลเรือโทที่มาขวางทางเอาไว้ก็คือพลเรือโทบอมสกี้พลเรือโทกิโยตินและพลเรือโทเลสคิงเราไม่ให้ขึ้นเรือได้หรอกจิวเวลรี่บอนนี่แล้วในขณะเดียวกันภาพก็ได้ตัดไปในฝั่งของมาคัสซึ่งเขาได้เข้ามาหายอร์กในห้องที่ใช้อยู่บนจอมอนิเตอร์คือห้องไหนซึ่งเมื่อยอร์กเห็นโวคิลี่ที่อยู่ในร่างวิหกหน้ามนุษย์เธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากกรีดสัตว์ประหลาดพูดได้ด้วยใครกันเนี่ยไปไกลๆเลยไปส่วนในฝั่งของพวกทหารเรือซึ่งในตอนนี้คิซารุนั้นเขาได้นอนพักอยู่ที่เรือลำหนึ่งพวกลูกน้องนั้นก็พยายามที่จะเข้ามาพูดกับคิซารุคุณคิซารุให้เราดูแผลเถอะครับจะได้ปฐมพยาบาลได้ซึ่งคิซารุนะครับก็ได้นอนเอามือก่ายหน้าผากไว้อยู่แผลน่ะมีอยู่เป็นแผลลึกเสียด้วยเมื่อได้ยินที่พูดพวกลูกน้องทหารเรือนั้นก็เลยพูดขึ้นงั้นก็รีบให้เรารักษาคิซารุนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาปล่อยให้ฉันพักทีเถอะแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองพวกทหารเรือนั้นก็ได้พบกับอะไรบางอย่างพวกเขานั้นก็เลยรายงานออกไปรายงานครับมีใครบางคนที่ตัวใหญ่กว่าเผ่าคนยักษ์หลายเท่าปรากฏตัวขึ้นในเกาะรายงานจากชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเอ็กเฮดไฟทำอะไรมันไม่ได้เลยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์กลางทะเลเพลิงเหมือนกำลังจะครวญครางอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งที่พวกทหารเรือพบนั้นก็คือหุ่นยนต์ยักษ์โบราณที่มันกลับมามีชีวิตลุกขึ้นมาอีกครั้งซึ่งหุ่นยนต์โบราณนั้นก็ได้พูดขึ้นขอโทษนะจอยบอยครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1111 ซึ่งในตอนนี้นะครับก็กำลังเข้มข้นเลย ก็มารอดูกันว่าพวกลูฟี่นี่จะหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดได้ยังไง แล้วหุ่นยนต์ยักษ์โบราณนี่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาขอโทษจอยบอย ก็มารอดูกันนะครับผม แต่ถ้าว่าหลังจากนี้นะครับวันพีซนี่จะงดไป 3 อาทิตย์ติดต่อกันนะครับผมจะมาอีกทีก็คือวันที่ 21 เมษายนนะครับผมยังไงก็ต้องทนรอกันอีกต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ